ต่ำกว่าแสนเด้อ มันถือว่าได้ยืมกุฏิหลวงพ่อผมไปเข้าไป โอ้ย
ขอบคุณที่ช่วยเคาะหัวใจนะครับ
มากใจท่านหลายท่านหน่อยเวลา
ชุดมึงหมอลำดิ ชุดมึงตลก มามึงพี่น้อง
อันนี้ชุดคอนโดนะคะ
ใส่ชุดเต็มยศมึงตลกไหมโอ้ยมาคักมาโกรธเนาะ
ไม่ได้เบิ่งโดดแล้วมันก็ได้มาตั้ง
ย่านแต่แพ้หมูเนาะ
แอน ที่ไหนได้
ใบม่วงคนละเนาะ มันจะความจะไก่20 บาททีเลย
ม่วนครับม่วน
ตาไปได้20 บาทผู้ชายก็ได้5 บาทเลย
ของเราเจ๊หน่อย มันใช่ซ่อนผิดนี่เลยล่ะ
ก็ผียังถือต้องที่ไหน
มีตัวของแม่หน่อย20 บาทก็คงต้องตากไรเลยว่า
ตาเขาเร็วใช้ก็ต้องเรียน
แห้งเขาเลยแห้งไส้ดี เอามาเอามาเอามา
เขาตา
ผม ใส่ผิดทอดคืออะไรของใคร
ถือแล้ว
โอ้ถืออะไรของใคร
ต้องที่สุดแล้ว
มึงแก่กูเลย
แล้วแต่ที่เราพาผู้พาเป็นสาธิตว่าจากในบอก
สาธิตก็จากเนี่ย
มือสังหาร
ได้แล้วเจ้าก็เสี่ยงไปดี
เนี่ย
เจ้าย่าไปเป็นเสือพ้นมาทำด้วยกัน
ไม่อยากจะเลย
จอดไว้ เอามาเอามาเอามาของไปก็เนี่ย เอามาเลย
ไปนอนเหรียญไหนผู้หาลูกแต่ไม่เห็นที่ที่กับท่าน แล้วแต่
หมอมาแล้ว
วันดีค่ะ วันดีค่ะ อันที่ บอกว่าเป็น
ไม่เอาเอง
อันนี้มา วันที่เขาเรียกนี้จะเป็นทัวร์เนี่ยฉันก็เนี่ย
ที่ไหนล่ะ ไม่อยากขอแล้ว
อันนี้ที่คุณหมอเนี่ยยังเอาไปต่อโรงพยาบาลไปช่วยฉันตะกอน ไปเปล่า เอา คนป่วยแล้วจะสิรอดก็รอดนะ
ยังไม่อยากไปหมอ
อีหลีนะ เมาแล้วเมาแล้วอยู่นี่ เอ๊ะขาเขาแดงเพื่อหมูเพื่อหมาเมาแล้วก็โยกขวางค่ะ ไม่ได้หนังสือ แน่ แน่ เป็นยังไงคือขาดหมอแท้ เป็นยังว่าไปหาหมอเป็นยังว่ากันหัวโลกคอ แพ้ยาบ่นี่แพ้ยาบ่เป็นยังว่ากันหัวโลกคอแพ้ บ่แม่นค่ะ พ่อแม่ไหนนี่ตัวละเหม็นเน่าไหมเรานี่เป็นยังว่าคนไข้หัวโลกคอแพ้ อันผู้คุณหมอสูงน่ะมันบ่แม่นผู้ป่วยลูกชายฉันตอนนั้นน่ะ อันเหม็นๆมันบ่ได้เน่าใน
ไม่ยัง
ขี่ใส่โซ่
เอาแง่ไปก็ปล่อยให้เจ้าของขี่ได้สุด
มันวาง
บ่แม่นก็มาบอกว่าให้บอกบักโดน ที่บอกผู้ใคร
สวัสดีหลวงปู่ หมอมันจะโรงพยาบาลเลยล่ะบ่ได้คือบอกว่ามวนเถอะ ฮะ
มึงบอกดีๆเขา
ไม่หยัง
ฉีดยาตายมึงนี่
เอ้ยไม่หยังบอกว่าค่ะ
เอาหลวงปู่
นี่
นี่
ลูกศิษย์หลวงปู่
นี่ยังเข่าแมวเถอะ
คุณพรเติมโต๊ะปาก เก่งๆคอยเข้ากันเต่าพี่แม่คุณพี่
อ่ะมันก็คือว่า
มึงเป็นพี่น้องกับพี่ก็เกิดขึ้นห้างมาเนี่ย
อย่าทำงาน
เขาบอกพี่บอกพ่อมึงแม่
โอ้ยบอกมาได้ บอกมาได้ยัง
ให้ดูนะให้ดูให้
ขอโทษหลายๆขอโทษค่ะ ขอโทษขอโทษ
พอโดนตั้งแต่
คุณหมอ
ฮะ
กินออก
ธรรมดานะคะหมอตื่นสวัสดีลูกแปลกบ้านนิดนึง
มันเป็นกินแต่
กินอย่างคะ
กินเห
เป้าอย่างนี้หมอจะไอจักนิด เออ ว่าหมอเปล่า แต่ละคนไข้คนป่วย
อันผู้คุณหมอมาเล่าเล่าเรานะ
ผู้นี่สิ
เราเรียนรู้
เราเป็นเป้าเราเนาะ
แหกโค้ง
เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกเวทีฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้มันเห็นไม่ชัด เดี๋ยวพาข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยหนาว แป๊บนึงเด้อจ้า อย่าฝากออกไปเด้อ พาไปดูอีกด้านหนึ่ง ขอบคุณที่กดหัวใจให้นะครับ โอ้ยหนาว อากาศเย็นเย็น โอ้เย็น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 
สี่เลยค่ะ ซื้อเลยนะคะ
เด็ด
ตาไหน อาการไม่ได้ค่ะอาการ
หายใจบ่ออกหายใจบ่ออก
หายใจบ่ออก ผู้ซอย
หายใจออกกระเทียมไหนคะ
แบบนี้ต้องใช้ออกซิเจนของคุณหมอ
ออกซิเจน
ไปนั่งด้วย
เอาออกซิเจนฉุกเฉินนะ
จัด
เร็ว
ไปเนาะ
เอาปากเร็ว
นะ
คุณหมอ
เอาปากไม่นะ
โอ้ยทำไมออกจากตอนคุณจีน่า
อ่ะ
คุณหมอ
คะ
ฉันหายใจที่ขาก็ต้องให้ออกซิเจนเพื่อปล่อยฉันตายเลยเด้อ
ไปยังมาฉุกเฉิน
เชิญ
เป็นอะไรนะคะ
ออกซิเจนเราออกซิเจนเรา
เอาขึ้นมาค่ะ
ผมว่าคุณ
ก็ผมจะได้ทีนี้จะเป็นตัวโค้งกันเนาะ
แล้วผมไปบอกว่าไหน
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไปไหนแล้วเดินออกไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ที่คว้างรองเท้าขึ้นมาน่ะออกไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ที่ใส่ชุดสีแดงๆมาคว้างรองเท้าออกไปแล้วเหรอ
ยาดมยังไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้แต่ดมธรรมดาเนี่ยคุณหมอ
ยาดม
เดินออกไปแล้วใช่ไหม เอาก็มีคนเอารองเท้าคว้างขึ้นมาไงเขา
มันหัว
เอาขึ้นมาไม่ทันใช่ไหม
หลายคนไม่เห็นว่าคือ
ดีใจด้วย
พอดีคืออะไรยาดมตาคนเสีย
ไหนก็
ยาดมตาคนเสีย
ดี
ไหนคะ เขาไปดมไหนนะ
ว่าคุณเราคนเสีย มันเป็นหมอยาดมซื้อ หัวเบี้ยว
ไป
มาแจกโอ้ยอะไรทางในสมอง
ไม่ค่ะคุณหมอ
เอาแอลกอฮอล์มาทำแผล
แอลกอฮอล์
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
อ๋อ
เร็ว
คุณหมอ
ค่ะ
แอลกอฮอล์ขวดนี้ที่คุณ
เจ้าเองก็กัน
อันก็แม่แต่หลังปีใหม่คุณดี
อ๋อไปทำเองเขายังเขียนนั่นเอง
เขียนไว้ที่ไหนค่ะ
ส่วนผสมแอลกอฮอล์80%แต่ในทุกการก่อนเราลงมา
คุณหมอ จะมาโรงพยาบาลกันว่ามี
เอาบอกว่านั่งนี่
คนไทยค่ะ
ข้างในว่ะ
อย่า ออกความผีมาค่ะ
ออกความก่อน
นี่ก็ยังคุยกันแล้ว โยนจะมา
เป็นผีเป็นผีเป็นผีเอาที่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บอกมึง
ว่าลูกเป็นผีบอกเขา
โอ้ย
มือกองกระเซ็นกระทำไม่เป็นไรนะพ่อจะมีเลยที
ไม่ได้เหมือนกัน
ไปเขาก็เป็นไรเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาตอนนี้ไม่ใช่เหรอ ค่ะ
กลองกับ
เร็วเพียง
ไม่ใช่มือกลอง
ตายแล้วคุณหมอ เรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้ จะขอจะขอ ขอโทษค่ะ หมอ ตาไปจะจุกมา ไม่โจ๊กให้หนังจะหาสามี โอ้ยจะเจอ ไม่รู้เรื่องแบบนี้ หา
ไม่ไหนคุณหมอ
แอลกอฮอล์ไปเจอ
คุณหมอผิดหมามาทำไม
ไม่ได้กินค่ะ
คุณใส่เลยค่ะ
นี่เสีย
ที่ไหนหัว หัวเสียดังๆนี่นี่บอก นี่แต่หัว
พี่เจอ แกใคร
อากาศมันเย็น
เอาเงินก่อน ว่าหันอะไรนะครู ใส่ไปแจกเพื่อนมัน แจกค่ะ
แจกมาเงินแจกมาเกลือคุณเลย
นี่หมุนอย่างตอนนี้เหลือแต่เกลือ
นี่ค่ะคุณแขกเท่าไหร่ก่อนค่ะ
อันนี้กูเรียนไปแล้ว
ว่ากันแม่นะ
มีนี่ชุด อันนี้ชุดเบื้องตลกจ้า
เอาขาแผลแม่
คนดูเยอะไหม
ตอนแรก 300 กว่าคน ตอนนี้เหลือ100 กว่าแล้วเพราะมันคนไลค์เยอะไง
ไม่ดีค่ะคุณทำงานว่าเป็นผัว หมออะไร
ว่ากัน พ่อได้ ใช่ เอามาค่ะแผล
มีนกแกหลุดหมดแล้ว
คุณหมอ บ้านฉันเริ่มหาแผลได้ดูดี สติ๊กเกอร์สีนี้ นี่แหละแค่สบายที่สุดเพื่อน อะไร
คนจะคุยว่าบาปเลย
มามาได้แก่มาไปจ้ามาได้
โอ้ยยานข้าข้าหลวงตากินฉันไม่คิดผิด
ไปพากันไปโรงพยาบาลไป
มาหลวงตา
เออ
ไปแล้วไป
ไม่
เออ ตอนนี้ก็ไม่เห็นมุกมาไปหาก็ของมือไปดีแน่เลย
ทำกับแพ้ไปเนาะเดี๋ยวใจว่าถือ
มันเรียนไปหมอกันเทีย
ลูกเราไปลูกเราไปแล้วยังคอยลูก
บ่แม่นปูบ่แม่นปูเป็นหลวงตา
ผู้ใดสนะ
วันนี้กินคนเดียวคนเดียว
มาบ้านเขาไปทางน้ำเพี้ยของมันทางมาอย่างนี้
เอาดี
กูนี่
กันไปกินกันไอ้หมอแม่ก็ไม่ทำอะไรค่ะ
หมอ เรียกว่าฉันว่าสี่สอง
ค่ะ
ออกมาแล้วก็ตัวในฉันนั่นเอง
ตัวแค่เนี่ย
ท่านค่ะ
ขั้นอะไรคะ
ท่านหนู
ขั้นไหนก่อน
ท่านหนู
เล่าดีๆชัดๆ
โอ้ยท่านหนี
ขั้นไหนก็ดีๆว่าคุณเดียว
ไอ้ค่ะ
นี่ที่ตัวไทย
โอ้ยเสียงสูงจังเลย สูงจังเลย
การเรียกว่า
ไม่ยิงมันเป็นเดี๋ยวได้บน
ใช่หมอก่อนเขาหาว่าก่อนไปก็ เฮ้ยไปหาหมอแหละ
หมอก็ป่วยจะเทียค่ะ
บ้านเขาเป็นกี่
บอค่ะ
เฮ้ยรู้ว่าจริงว่า นั่งทานแล้วก็ถอยกันเลย
ไอ้หมอ
นั่งทานแล้วก็ถอยกัน
นี่แต่บอกแต่แรกหมอกระได
ก็
แต่
เออไปทานแล้ว
มาให้ยังคุณต้องไปกระบอกไว้แล้ว โอ้โหไปเล่าหู
โอ้ยเสียงแบบไหนก็มีเนาะ แต่กินไม่ได้เลย เนี่ย
ไอ้ยังจะไม่ดูดูโบนี่ฉันไม่สั้น
เป็นว่าจะมาทานนี้
เอาไปมาทานแล้วหัวมา
ไม่น่าทานหัวผัว
จ้า
ว่าทานเลยสิ
เอาเพียงที่ทานแต่หมอนี่ฉันดูนี่ฉันก็ไม่เห็นเนาะ
ถ้าตรวจให้ก็ว่าจะสิ
มาทานเลยค่ะ เมียหนูมา
ก็เลยสิว่าหมอมันเคย
คุณหมอ
นะ
หมอมันเลยเป็นหางสิค่ะ
วัน
แม่หนูเสียหนัง
วัน
มาหมอจะเป็นหมอสี่ข้าง
เอาเข้าใจไป
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ
นอน โอ้โห
แป๊บนึงแต่ตรวจนี้กันหน้าวันนี้
90 องศาเซลเซียส
อ๋อ
คนไทย
จ้า
หมอยสอดค่ะ
โทษค่ะ
ไม่เขาตัวหน่อย ว้าว ว้าว
คุณหมอเห็นอย่างคะ
จอบนี้ โอ้ยตาแหล่เนาะ
ถ้าเป็นก็ได้ค่ะ
อย่างคะ
หนาหนาวเป็นก็เขามา
สี มันคือกะทิลาเขาเก่าเนาะ
มันดังปีหมอ
นั่นแหละ นี่ ว้ายขี้ในขางเต็มเลยค่ะ
มันเป็นขี้แค่ถางหมอ
นี่อย่างคะ
ตะบุรีกรชนะก็เหมือน
พ่อแม่ดอกค่ะ นอนหน่อยไปอ่อนอยู่
อันนั้นแต่ว่ามันนอนน้อย
เนี่ย
บทรัวเกิดมาสนะ
คนอ้วนเลย40 ปีไปแล้ว หมอคนนี้ใช้โลกนะคะ
ค่ะ
คนไทยใส่โลกขาวค่ะ
คุณนี่ค่ะหมอ
นี่สิ โอ้ยตรวจที่เห็นว่าชัดหรอกค่ะ ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลซองกล้อง ซองคนมาแล้วก็ไปรับยาที่ช่องเจ๊
หมอ
จ้า
เพื่อนกับกรุงเทพมาไกลกันแต่ค่ารถก็พี่ค่ะ
จะไปตายที่กรุงเทพ
เอาช่องเกียรติสีที่พูดเลยนะ
ฮะ
สองรับยา
ยังไงอ่ะ
เอาฉันแต่นึกว่าช่องโทรทัศน์
30 เท่า
หมอไปก่อนนะคะ
30 เท่า
ฮะพี่สูงร้อยเท่าไหร่
อ๋อสูง
มีพักกินอยู่
173
เป็นสีแบบนี้เป็นลูกกระสุนอีกแล้ว
เกือบเท่าพี่เอา
ตรงไหนตรงไหน
มันแก่แล้วเนาะโอ้
เก่งไม่ใช่อีนี่
บอกว่ายืนดีๆที่
มึงก็ไปละ อีเปลี่ยนไปได้ไปเรียนที่กับอยากตามทราบที่ไหน
หมอกลับก่อนนะคะ
เอาที่ต้องน้ำเลยคะ
หมอไม่ได้จะสารภาพ
สารภาพเรื่องอย่าง
หมอไม่หมอรักษาโรค
เอาหมอเป็นหมออย่างสนา
หมอเป็นหมอฉีดหน้า
หมอฉีดยา
จ้า
เฉพาะกับเพื่อนเพื่อนไม่ที่หนาดูมาแล้วเนาะ
พ่อแม่ไปกันเลยพ่อเลย
ผู้ใส่เถอะค่ะ
หลังไม่เชื่อเกิดหมอมาประจำนะคะ
อ้าวมาประจำเลย
ค่ะ
ลูกค้าประจำแล้วหมอ
นี่ค่ะคนนี้เลย
ผู้ใดคะ
โอ้วัชรา
แต่พ่ออย่างนี้
เนี่ย
ทางเราผู้ปกครองลืม